สร้างนิ่งแล้วสร้างนิ่งแล้ว สร้างสีไรเด้อครับสร้างเฮ็ดแบบนี้สร้างสีไรเด้อถอยเด้อครับถอยเด้อ อันไหนบ่บ่ไปบ่ไปอันอันอบตสร้างบ่ไปดอกครับสร้างกลับขึ้นคือเก่า อันสร้างกลับขึ้นไปแล้วเด้อสร้างกลับขึ้นไปแล้วสร้างกลับขึ้นไปแล้วนะครับระวังด้วยช้างขึ้นไปแล้วเด้อ สร้างขึ้นแล้วกลับขึ้นมู่เจ้าน่ะ สร้างหูสั้นเด้อหูกลางอยู่ สร้างหูกลางอยู่ระวังด้วย ระวังด้วยนะครับระวังด้วย ระวังด้วยนะครับ สร้างหูกลางแล้วออกมาออกมา อันเราบ่ยอมไปดอกครับสร้างที่โง่เขาปลาที่ไปทางนี้คือเก่าจะได้กลับไปทางนี้คือเก่าสร้างบ่ไป พี่น้องเห็นบ่เห็นดากไหมเห็นดากสร้างไหมครับ เห็นแต่หางวี่วันๆอยู่
โอ้ยว่าเรื่องยางป้าผมนี่เบิดบ้านสะบางบ่สู่ผม
อืมใจย้อนแม่น
เที่ยวป่าเนี่ยแต่ก่อนผมถือปืน เที่ยวป่าล่าสัตว์แต่ก่อน
โดยใครอยู่เจ้าทรงนิ่งดีดีแล้วบ่หาคนสับอันเซ่แดดอยู่ขอกระยานเนาะ เอา เอา เอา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  มันมันคือตัวทอกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสร้างสามตัวได้ตัวน้อยอยู่ไส
นี่ละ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 
บ่เมียนเมียนบ่ มันเมียนบ่มันคือตัวทอกัน มันคือทอกัน
ช่างก็ถอดตัวนั้นไปตัว
ตัวมันไล่คนเหมือนแต่ตัวไหน
ตัวที่ไรบางบางแรงตัวนี้ตัวน้อยนี่
ดิเมียนเมียนบ่ครบอยู่มันบ่นี่
ที่ไรลูกกับตัวน้อย อืมครบครบ
บ่สามหรอกว่า
บอ
เออเออจะว่าสองกับสอง
สองสอง
นี่แหละแมันบ่
เงียนเงียน
บ่ได้ซุ่มตัว
บอ
เจ้าระวังนะเด้อ บ่บ่ไปหรอก
เขากำลังหิว เขาหิวมากเลยนี้วันทั้งวันเขาไม่ได้กินเลย ปล่อยให้เขากินอิ่มอิ่มกินแบบสบายสบาย เขาจะได้ไม่หงุดหงิด ไม่ได้อารมณ์เสีย
งาไม่มีครับ น่าจะเป็นช้างตัวผู้สังเกตจากลักษณะของหลังแล้ว
เอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวรอดูคลิปใหม่
ครับเป็นช้างพายตัวผู้นะครับยังไม่มีงา
ระวังเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ ขอว่าเป็นยัง อย่าปากไม่ยินไว้ได้ยินเอา หูดีเลยหูดีเลย เขาไปดิ เขาหายแล้วให้เขากินซะ
เพิ่นให้ติ
หายหาย ถ้าได้กินน้ำอยู่ อยู่นี่แหละครับอยู่นี่ละ ระยะสามสิบพอดี
อืม
ขันระยะยี่สิบสิบยี่สิบนี่คืออันตราย
อืม
เพราะมือนี้ฟ้ามันครึ้ม
อืม เพิ่นสิจะกินลงเลยเนาะ
เห็นหงเห็นหง
อืม
แสงบ่ได้แสงแดดบ่แจ้ง ตัวใหญ่คักเนาะเอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ขยายสั้นๆขยาย ขยายออกมา
ได้ยินสิได้ยิน
อืม
หูดีหูดี
เออ
กินซะบัดนี้
ใจกูเอ้ยเป็นผู้
อืมอย่าดิอย่าบอกดิ
ที่
มาหาเจ้าดิ
ที่
อย่าปากบ่มีหยังหรอกครับปล่อยโลดบ่อิ่มบ่ไปหรอกครับ อย่าปากอย่าปาก
ก็เพิ่น ตอนตอนหิว
ให้กินซะให้กินซะสิได้เลี้ยว
อืม
เมื่อเจ้าตอนสตีหาจนปานนี้บ่ไปอยู่บ่เห็นติ
อืม เพิ่นก็อยู่เจียกขี้ตมอีกแล้วมัน
ไปเจ้าก็ถอยออกไปก่อน ไป มาไกลแน่แล้วไปโลด ไปขึ้นไป